Banna Garage ครับอันนี้มีวัยรุ่น Xmax นะครับซื้อมือสองมานะก็แต่งมาเลยนะก็ดีมันไม่ต้องไปแต่งอะไรเยอะนะเพียงแต่ว่าแต่งมาด้านให้โช้คปลอมมานะฮะ ทำมาซะเหมือนเลยนะขาโค้งนะโค้งเนี้ยฟอร์ซ่านะ ฟอร์ซ่า300นะครับ มันปรับอะไรไม่ได้นะแข็งมากนะครับ อย่าไปใส่นะครับอันนี้คือเขาแถมมาแถมมาก็แถมมาไม่เป็นไรครับ ก็แนะนำว่าซื้อมือหนึ่งหรือซื้อมือสองมานะครับก็มา setting ได้นะครับมือสองก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้แกนไม่เป็นรอยก็เซตใหม่ได้ ได้ราคามาให้มันคุ้มค่า service หน่อยเดี๋ยวเราเซ็ทโช้คหน้าครับโช้คหน้านี้เขาโหลดด้วยการเลื่อนขึ้นมานะครับ แข็งนะครับก็คงนั่นแหละน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผู้ร้ายหมายเลขหนึ่งนะครับของวงการเซ็ตโช้คนะครับก็มีแฮชแท็กวัยรุ่นเซ็ตโช้คนะเนี่ยแหละวัยรุ่นทำไมไม่เรียนนะครับถ้าวัยรุ่นไปเรียนนะครับวัยรุ่นก็จะรู้ว่าน้ำมันไฮดรอลิกมันใช้ไม่ได้นะแต่อย่างว่าครับมันกะที่เราจะเข้าไป training กับ Ohlins ได้นี่บอกเลยนะฟ้าประทานนะครับไม่ใช่ว่าใครก็เข้าไปได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าลงทะเบียนเรียนกับเขาได้นะไม่ใช่นะต้องเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับต้องได้รับคำเชิญนะครับเข้าไปนะฮะถ้าเขาไม่เรียกเราก็เสนอหน้าไปไม่ได้ช่วงหน้าของ Xmax นะครับตัวนี้ก็เก่านะครับไม่แน่ใจว่าเซ็ตมานานหรือยังนะแต่ดูจากสีอะไรเนี้ยแบบเก่ามากและที่แน่นอนเลยนะครับแน่นอนเลยนะครับคือ ไฮดรอลิกครับแล้วก็ เซ็ตมาแบบ ผิดพลาดนะครับปริมาณนะไม่ได้อยู่ใน standard ใดๆเลยนะครับมั่วมากนะครับอย่างเงี้ยขี่แล้ว มันไม่มีทางนุ่มนะฮะเจ้าของบ่นว่าขึ้นเนินขึ้นอะไรเนี่ยตกหลุมนิดนึงนี่ก็จุกเลยนะเดี๋ยวเราถอดล้างนะครับวันนี้เป็นขี้โคลนนะไม่ล้างไม่ได้เลยนะไม่งั้นอัตรา flow น้ำมันมันจะไม่ได้ผมใช้สเปรย์ล้างเงี้ยนะฉีดแล้วมันก็สะอาดนะมันก็ดีเลยเห็นไหมฉีดปุ๊บเนี่ยมันขาวเลยนะครับแต่ว่ามันแพงนะครับแล้วถามว่าทำไมผมถึงใช้ตัวนี้ มันไม่กัดซีลไงฮะแล้วมันไม่เป็นอันตรายนะครับต่อชิ้นส่วนนะครับ
บ้านหลังนั้นเพื่อหลบซ่อนรู้ที่จิตใจตอนนี้แยกไม่ออกว่าไหนของจริงอันไหนของปลอมนาตาลีก็บอกให้เพื่อนตั้งสติค่อยๆเดินดูที่พื้นตึกมันมีเซ็นเซอร์อยู่ถ้าเราโดนอุปกรณ์มันก็จะทำงานถ้าเราไม่โดนมันก็จะไม่มีเสียงและเจ้านั่นจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนค่อยๆเดินนะเดินไปตามทางนาตาลีแล้วมันก็เดินผ่านไปสองสาวไม่มั่นใจว่าปลอดภัยก็ออกจากที่ซ่อนแล้ววิ่งหนีแต่พวกเธอกลับมาผิดทางและจำเส้นทางที่เขามาไม่ได้เนื่องจากตอนวิ่งเข้ามาสติสตางค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตอนนี้พวกผู้ชายสวมหน้ากากก็ได้เตรียมพร้อมและซ่อนตัวเอาไว้คงจะดีที่สุดเธอเลยไปหาบรูคแต่ทว่าก็ไปผิดทางบรูคเพื่อนสาวตอนนี้วิ่งต่อไม่ไหวเธอเลยมาได้รวมถึงลูกป้าของนาตาลีอีกด้วยก่อนที่เขาจะไปหาเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังนอนอยู่บน แล้วคุณจะสัมผัสถึงความต่างของการทำ
เรียบร้อยนะสำหรับการแก้ไขโช้คหน้านะครับ โช้คหลังนี้แนะนำให้เปลี่ยนนะไม่งั้นขี่นี่ไส้แตกนะครับแข็งจริงนะครับ ในประเภทแบบว่าโช้คปลอมแล้วมากดโชว์อะไรพวกนี้อย่าไปซื้อนะครับบอกเลย จะได้ตังค์นะฮะใครเชื่อก็เชื่อนะไม่เชื่อก็ไปลองดูนะตังค์คุณไม่ใช่ตังค์ผมนะครับ